إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقواه فقال تعالى في كتابه الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون ศรัทธาชนผู้เป็นที่รัก หน้าที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายิ่ง ก่อนอื่นต้องขอสรรเสริญต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่วันนี้ ทำให้เรายังมีสติสัมปชัญญะ ที่วันนี้ยังทำให้ร่างกายของเราสมบูรณ์อยู่ถึงแม้บางสิ่งบางอย่างจากร่างกายของเราจะสึกหรอลงไปบ้าง และสำคัญยิ่งยวดไปกว่านั้นคือต้องขอบคุณต่อพระพักตร์และความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่วันนี้ยังทำให้เราอยู่ในร่องในรอยของศาสนาอยู่ เพราะอีกหลายชีวิตมุสลิมอีกหลายคนที่เขาไม่ได้รับฮิดายะห์ที่เขายังไม่ได้รับทางนำไม่ใช่ว่าอัลลอฮฺซอเลมเขาไม่ใช่ว่าอัลลอฮฺอาธรรมต่อเขาแต่เขานั่นแหละที่อาธรรมต่อตัวของเขาเอง อัลลอฮฺบอกว่าอัลลอฮฺจะไม่เปลี่ยนแปลงกลุ่มชนหนึ่งกลุ่มชนใดหรือมันผู้ใดใครก็ตามจนกว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวของเขาเองซึ่งความหมายในตรงนี้มันสอดคล้องไปถึงว่าการที่มนุษย์คนหนึ่งมีสติสัมปชัญญะที่ครบถ้วนและสมบูรณ์แยกผิดแยกถูกได้อาเกนบาเล็กแล้วแยกได้ว่าถ้าเอานิ้วเนี่ยไปจี้กับไฟเนี่ยมันร้อนนะเอามือไปจุ่มในน้ำแข็งเนี่ยมันเย็นนะถ้าเราแยกขนาดนี้ได้แล้วเนี่ยคงไม่ต้องถามลึกลงไปกว่านั้นว่าแล้วแยกได้อีกไหมว่าวันหนึ่งกับคืนหนึ่งเนี่ยท่านต้องดำรงและปฏิบัติยังไงให้มันอยู่ในทำลองคองธรรมของศาสนาอิสลามหรือเปล่า ตรงนี้คงไม่ต้องเจาะลึกขนาดนั้นเพราะในเมื่อในขณะเดียวกันสติปัญญาของท่านสามารถแยกได้ว่าเฮ้ย ถ้าเอานิ้วไปจี้กับไฟเนี่ยมันร้อนถ้าเอามือไปจุ่มน้ำแข็งเนี่ยมันเย็น ถ้าเอาจมูกไปสัมผัสสิ่งของมันจะได้กลิ่น ของ basic easy ง่ายๆขนาดนี้เราแยกได้แต่กลับกันของที่ สูงขึ้นกว่านั้นอีกนิดนึงว่า แล้วสรุปแล้ววันหนึ่งกับคืนหนึ่งเนี่ย ฉันต้องใช้ชีวิตให้ถูกใจฉัน ไปในแต่ละวันโดยที่ไม่สนใจว่าหลักการว่ายังไงศาสนาอิสลามอนุญาตไหมของสิ่งนี้กินได้ไหมแบรนด์นี้ใช้แล้วฮาลาลไหมแบรนด์หมายถึงของกินนะครับของกินทานได้หรือเปล่า เอาละร้านอาจจะบอกว่าไม่มีหมูไม่นั่นไม่นี่ แต่เขาไม่ได้ติดตาร้านไม่ได้มีการตรวจจากคณะกรรมการอิสลามหรืออะไรก็ตามแต่ไม่ได้มีการยับยั้งชั่งใจที่จะทำอะไรในแต่ละวันไม่ได้คิดและไม่ตระหนักต่อสิ่งใดเพราะนั้นขอบคุณต่ออัลลอฮ์ที่ว่าเรายังอยู่ในการควบคุมและยับยั้งชั่งใจที่ว่าเวลาจะทำอะไรแล้วเราตระหนักและนึกว่าอันนี้ได้ไหมอันนี้ได้ไหมอันนี้ได้ไหม ทุกๆการกระทำขึ้นอยู่กับการเจตนาถ้าเจตนาดีอัลลอฮ์ให้ผลบุญและอัลลอฮ์ให้ผลบุญวัลลอฮุอาลัมมันไม่เหมือนกับมนุษย์ให้กับมนุษย์นะครับมนุษย์ให้กับมนุษย์ด้วยกันน่ะถ้ามีคนมาขอเงินเราอ่ะวันนี้ขอตังค์สองร้อยสิเราให้ไม่ขอบคุณสักคำแล้วก็ไปวันต่อมาขออีกวันนี้ขอตังค์สามร้อยสิให้ไม่ขอบคุณแล้วก็ไปขอเราอย่างนี้เราจะให้สักกี่วันครับไม่พูดขอบคุณสักคำแต่กับอัลลอฮ์อัลลอฮ์ให้ทุกวัน ลมหายใจก็ให้ริสกีก็ให้ไม่ละหมาดอัลลอฮ์ยังให้เงินให้หัวหน้าที่เราทำงานกับเขาอ่ะยังอัลลอฮ์ยังดลใจให้เขาให้เงินเดือนเราอยู่เลย นั่นแหละครับริสกียังไม่หมดวิญญาณยังไม่ถึงลูกกระเดือกแต่อย่าลืมว่ากุลูนัฟซินซาอิกอตุนเมาส์ทุกๆชีวิตต้องริมรสแห่งความตาย ต้องตายครับแต่หลังจากความตายนั่นแหละจะเป็นความน่าอนาถของเราหรือจะเป็นการชื่นมื่นของเราอยู่ที่ใครฮะอยู่ที่ตัวเราอย่าบอกอยู่ที่สังคมลูกฉันไม่ดีเพราะมันไปอยู่สังคมไม่ดีอย่าเพิ่งโทษสังคมโทษที่บ้านก่อนอบรมลูกดีหรือยัง เราต้องโทษตัวเราเองก่อนครับเราสร้างเกราะป้องกันให้ลูกเราขนาดไหนที่จะออกไปรับมือกับสังคมข้างนอกที่มันเละและเน่าเฟะแบบปัจจุบันนี้ ผมกล้าพูดครับเน่าเฟะ สังคมวัยรุ่นนะครับชาบาบเนี่ยแบบผมหรือแบบคนทั่วไปเนี่ยค่อนข้างเละครับแต่สังคมที่ดีมีไหมมีครับแต่หายากในหนองจอก พูดคำนี้นะฮะหายากในหนองจอกเพราะอะไรฮะอย่าลืมนะครับถ้าท่านพิจารณาและดูให้ดีเนี่ยผมเคยพูดแล้วเรื่องนี้ คนที่ไปเรียนต่างประเทศในหนองจอกที่จบกลับมาเป็นโต๊ะครูครูบาอาจารย์เยอะมากๆเยอะครับ ถ้าท่านวิ่งคูขวานี่แทบจะทุกซอยเลยผมบอกให้คนนี้จบประเทศนี้คนนั้นจบประเทศนั้นเถิบไปอีกซอยนึง ลูกบ้านนี้ส่งไปเรียนบ้านนั้นแต่ไฉนเลยของชั่วๆถึงเต็มแผ่นดินเช่นกัน แปลกไหมฮะ เต็มแผ่นดินยังไงอะท่านผ่านคูขวากี่ซอย ที่จะไม่วางขายน้ำกระท่อมผมถามจริงๆกฎหมายเขาอนุญาตแล้วกฎหมายศาสนาอิสลามไม่อนุญาตครับ ไม่อนุญาตลาดอรอวะลาดิรออะไรก็ตามที่ทำร้ายตัวเองและผู้อื่นฮารามหมดครับ ฮารามหมด นั่นแหละฮะมันน่าแปลกใจไหมฮะเพราะในส่วนหนึ่งก็ไม่น่าแปลกใจเพราะว่ามันใกล้ยุคอาคิริสมานมันใกล้ยุคสุดท้ายเข้าไปทุกที ไม่ใช่คนไม่ศึกษานะครับศึกษาแต่ขาดการยับยั้งชั่งใจ ไม่ใช่รู้ว่าไม่ผิดรู้ว่าผิดแต่ขาดการยับยั้งชั่งใจ นี่แหละครับสำคัญรู้ไหมฮะว่าพูดถึงชาวบ้านน่ะบาปฮารามรู้แต่ขาดการยับยั้งชั่งใจ รู้ไหมฮะว่านินทาลูกคนอื่นน่ะไม่ดีรู้แต่ขาดการยับยั้งชั่งใจนั่นแหละครับ ก็แปลกใจบางคนก็ติดว่าต้องพูดเรื่องคนนั้นต้องพูดเรื่องคนนี้ถ้าไม่พูดแล้วมันสาไม่หลับมันสาอยู่ไม่ได้ ทั้งที่การพูดของเราน่ะไม่ได้ทำให้เราได้สตังค์เพิ่มขึ้นฐานะไม่ได้ดีขึ้นไม่ได้รวยแต่ว่าขอที่จะพูดเรื่องของชาวบ้านก่อนแปลกมากครับ ทั้งที่พูดกับไม่พูดนะค่าเท่ากันเลยแต่พูดมีบาป แต่ก็ทำไม่ใช่ไม่รู้รู้แต่ขาดการยับยั้งชั่งใจนี่แหละฮะคำนี้ท่านจำให้ดีเลยฟังให้ดีเลยครับเวลาจะทำของไม่ดีหรือทำของผิดเนี่ย เราขาดการยับยั้งชั่งใจหรือเปล่าและการมีการยับยั้งชั่งใจไม่ใช่ว่ายับยั้งชั่งใจฟรีๆนะฮะอัลลอฮ์ให้ผลบุญอินชาอัลลอฮ์ ยับยั้งชั่งใจที่จะไม่ทำผิดเฮ้ยไม่เอาไม่พูดถึงลูกชาวบ้านเอาลูกเราเองก่อนเนี่ยดีหรือยังมันละหมาดไหม มันอยู่ในร่องในรอยไหมมันทำตัวผิดไหมมันไปเสเพไปสัมมาเลเทเมาไหมเอาลูกเราก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยขยายไปอีก หะดีษนบีบอกว่า มันกอตะลาลิตะกูนะกะลิมะตุลลอฮิฮิยัลอุลยะฟะฮุวะฟีซะบีลิลละห์นบีบอกนะครับใครก็ตามที่เขาต่อสู้เพื่อให้พระดำรัสของอัลลอฮ์สูงที่สุด ถือว่าเขาต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์ความหมายคำว่าใครก็ตามที่ต่อสู้เพื่อให้พระดำรัสของอัลลอฮ์สูงที่สุดตรงนี้พี่น้องผู้ศรัทธาต้องเข้าใจก่อนว่าพระดำรัสของอัลลอฮ์อัลกุรอานหะดีษท่านนบีคำสั่งใช้ในเรื่องศาสนาตัวมันเองสูงอยู่แล้วครับ แต่ใครก็ตามที่พยายามผลักดันให้มันสูงยิ่งไปกว่านั้นอุลามะบอกว่าคำว่าพระดำรัสของอัลลอฮ์หมายถึงกะลิมะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์ตรงนี้ถ้าเรายืนหยัดในเรื่องนี้ส่วนมากมุสลิมทุกคนยืนหยัดครับผมใช้ศัพท์คำว่าส่วนมากแม้กระทั่งคนทำผิดก็ตาม ไปถามเขาว่าเอ้ยเนี่ยกินเหล้าทุกวันอะรู้ไหมอัลลอฮ์เป็นเจ้ารู้ไม่ใช่ไม่รู้ ถามคนทำผิดคนไม่ละหมาดแม้กระทั่งคนไม่ละหมาดกินริสกีอัลลอฮ์แต่ไม่ขอบคุณอัลลอฮ์ถามว่ารู้ไหมว่าอัลลอฮ์เป็นเจ้ารู้ครับไม่ใช่ไม่รู้แต่ทำไมฮะไม่ทำเพราะอะไรฮะ เหมือนรถจะวิ่ง รถมันรู้ตัวมันเองว่ามันวิ่งได้แต่ที่มันไปไม่ได้เพราะน้ำมันไม่มี เหมือนกันเรารู้ว่าต้องละหมาดแต่ที่เราไม่ทำให้มันครบเพราะอีหม่านเราไม่พอ น้ำมันเราไม่มากพอและการแสวงหาอีหม่านคือยังไงฮะพยายามทำให้ตัวเองมีความรู้และก่อนที่จะมีความรู้ถ้าเรื่องการศรัทธาหลักศรัทธาเราแน่นผมบอกเลยว่าท่านต่อยอดความรู้ได้อีก เยอะและมากมายมหาศาล ถ้าท่านดูประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์จะสอนให้เหตุการณ์ปัจจุบันในทิศทางการแก้ไขนะครับ ถ้าท่านศึกษาประวัติศาสตร์นบี ดาวะเรียกร้องขณะที่อยู่ในมักกะแบบหลบๆซ่อนๆสิบสามปีหลักๆเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนบีพูดถึงเรื่องเตาฮีดอย่างเดียว หลักๆเลยนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นบีเอาเรื่องดาวะเกี่ยวกับเตาฮีดอย่างเดียว และสิบปีที่มะดีนะห์หลังจากที่มีคำสั่งให้อพยพจากมักกะไปสู่มะดีนะห์นั่นแหละครับถึงจะเป็นเรื่องที่แตกแขนงออกมา แต่หลักๆเลยนบีอยู่ในมักกะพี่น้องจำไว้เลยว่าเรื่องอะกีดะห์หลักๆสิบสามปี ผมถามอะกีดะห์หลักๆสิบสามปี แล้วท่านดูผลผลิตของท่านนบีสิซอฮาบะห์ออกมาเป็นไงฮะ มีเขียนไว้ในหนังสือตำรับตำราหรือไปฟังใน YouTube ได้มากมายเพราะเรื่องพื้นฐานอะกีดะห์เกี่ยวกับการเชื่อมั่นของอัลลอฮ์ศรัทธาในเรื่องนี้มันแข็ง ถ้าท่านจะสร้างบ้านสร้างกระต๊อบสร้างหนำผมถามหน่อยถ้าไม่ทำให้เสามันแข็งแรงอะ ลมมาพายุมาปิวไหมฮะปิวหลังคาให้สวยแค่ไหนเสาไม่แข็งยังไงก็ล้ม แต่ถ้าเสาแข็งพื้นดีใช้ของดียังไงก็อยู่ครับให้ลมพัดแรงๆด้วยยังไงก็อยู่ เพราะเสาและพื้นคานมันแน่นแต่กลับกันถ้าหลักอะกีดะห์หลักการศรัทธาเราแบบแค่รู้อ้อมๆแอมๆพอเวลาจะไปต่อยอดในเรื่องอื่นๆท่านจะไม่มีไฟที่อยากจะทำอะไรเลยครับ อยากจะศึกษาเรื่องนั้นไม่เอาอยากจะศึกษาเรื่องนี้ไม่เอาเอาเนี่ยละหมาดให้มันครบวันหนึ่งกับคืนหนึ่งห้าเวลาเนี่ยทำดีละและคนอย่างฉันพอแล้วไม่ใช่พอครับและใครการันตีอีกว่าการละหมาดของเราเนี่ยอัลลอฮ์ตอบรับ ละหมาดทีก็ใจนึกถึงนั่นทีละหมาดทีก็รถกูจะเสร็จหรือยังเอาไปซ่อมไม่รู้จะเสร็จหรือเปล่าละหมาดทีก็เอ้ยเดี๋ยวต้องวิ่งงานที่ไหนดีลูกค้าถึงจะรับต้องไปกดงานตรงไหนดีอะไรแบบนี้ครับเพราะอะไรฮะหลักศรัทธาพื้นฐานไม่แน่นถ้าหลักศรัทธาพื้นฐานอะกีดะห์เรามั่นคงเรื่องอื่นมันจะมาเป็น step step ถ้าท่านติดกระดุมเม็ดแรกผิดที่เหลือผิดหมดเลย แต่ถ้าท่านติดกระดุมเม็ดแรกถูกที่เหลือสวยงามหมดเลยครับ เพราะนั้นเริ่มถ้าเริ่มไม่ถูกท่านเป็นต่อแต่ถ้าเริ่มผิดท่านจะสเปะสปะแล้วก็รู้สึกว่าชีวิตไม่มั่นคงสักทีไม่นู่นไม่นี่จนกระทั่งว่า บางคนนะครับมุสลิมนะใช้คำพูดของมุสลิมด้วยมีคำถามว่า เอ๊ะทำไมล่ะทำไมอัลลอฮ์ให้เป็นอย่างนี้ล่ะทำไมอัลลอฮ์ให้เป็นอย่างนี้ล่ะไม่ใช่ฮะต้องบอกตัวเราเราเริ่มผิดเราเริ่มไม่ถูกถ้าเราเริ่มถูกเราจะจับหลักชีวิตตัวเองได้เพราะนั้นคำว่าดำรัสของอัลลอฮ์ให้สูงที่สุดตรงนี้อุลามะแตกแขนงได้หลายอย่างครับหนึ่งในนั้นเรื่องกะลิมอลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์และดำรงดำรัสไว้ให้สูงที่สุดตรงนี้อุลามะอธิบายว่าหมายถึงการที่เราพยายามต่อสู้กับตัวเองที่จะไม่ทำของชั่วๆที่จะไม่ทำของผิดพอเราพูดของชั่วแล้วดูยิ่งใหญ่อะไรอะฆ่าคนเหรออันนั้นก็เหมือนกันฮะของผิดเหมือนกันแต่ตรงนี้ผมหมายถึงของผิดๆทุกอย่างที่อิสลามนับผิด หรืออะไรก็ตามที่เป็นความผิดต่อตัวเราและผู้อื่นผิด ตรงนี้แหละครับถ้าเราดำรงและเราต่อสู้กับตัวเราเองเข้าเครือข่ายหะดีษต้นนี้เหมือนกันเท่ากับว่าเราไม่ได้ต่อสู้เพื่อตัวเราแต่เรากำลังต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์ฟีซะบีลิลละห์ไม่ใช่ต่อสู้เพื่อตัวเองแต่ต่อสู้เพื่อ อัลลอฮ์ไม่ได้ต่อสู้เพื่อครอบครัวหรือเพื่อนามสกุลหรือเพื่ออะไรก็ตามแต่แต่ต่อสู้เพื่อดำรงไว้ซึ่งหลักการของอัลลอฮ์ต่อสู้ที่จะให้ลูกเป็นคนดี ต่อสู้ที่จะให้ลูกรู้จักละหมาดต่อสู้ที่จะให้ลูกผู้หญิงคุมหัวต่อสู้ที่จะให้ลูกไม่ไปเจอสังคมเละเทะ อะไรต่างๆนานาเหล่านี้ครับเข้าหะดีษนี้หมดเลย ท่านไม่ได้ต่อสู้เพื่อความว่างเปล่า ท่านไม่ได้ต่อสู้เพื่อความสูญเปล่าแต่ท่านต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์เพราะนั้นการกระทำตรงนี้จะไม่สูญเปล่าแต่ทุกๆการต่อสู้ย่อมมี feedback กลับมาเสมอ แม้จะไปเข่งอะไรเล่า สังคมเขาไม่ใส่กันหรอกผ้าคลุมน่ะไปเรียนมหาลัยจะไปบังคับมันทำไมอันนี้เรื่องจริงนะครับ เรื่องจริงที่เกิดขึ้นแล้วไม่ใช่เกิดขึ้นแค่หนึ่งหรือสองครอบครัวเกิดขึ้นเยอะมากๆเกิดขึ้นเยอะมากครับจะไปอะไรนักหนาปล่อยมันเอาให้มันเรียนจบสรุปใบปริญญา จะถูกสอบถามในวันที่ลงไปกูโบสกะนั้นหรือ ใบปริญญาถูกสอบฮะถูกสอบถามไหมฮะมาเลกาถามเหรอครับจบอะไรมา ปริญญาตรีที่ไหนเกรดเฉลี่ยเท่าไหร่ มาเลกาไม่ได้ถามแบบนั้นครับ แต่มาเลกาถามมันร็อบบุกาใครเป็นพระเจ้าของเจ้าโอ้ยฉันจำได้อัลลอฮ์เป็นมันรอซูลุกใครเป็นรอซูลของเจ้ามันดีนุกอะไรคือศาสนาของเจ้าโอ้ยฉันจำฉันจำเดี๋ยวไปตอบจะได้ไม่ถูกฟาดไม่ที่จะตอบได้นะไม่ใช่โดยความจำจากปากเราแต่เป็นอามันอามันคืออะไรฮะอามันคือการที่เรามีชีวิตอยู่แล้วเราปฏิบัติตัวยังไงในดุนยา นั่นแหละครับอามันเรา เราทำดีไหมหรือเราไปซอเลมคนอื่น เคสที่หนักที่สุดไม่ใช่หนักสุดหรอกฮะก็หนักแหละหนักคือหนักสุดกว่านั้นนะมีแต่หนักที่ผมรู้มาคือพี่น้องโกงที่ดินกันอัสตัฆฟิรุลลอฮ์นะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกอย่าให้เกิดขึ้นกับบุคคลที่อยู่ในคีตอบการพูดคุยนี้ ความที่หวงแหนอยากจะได้ผลประโยชน์น่ะโกงที่ดินหลอกให้พี่ให้น้องน่ะเซ็นโฉนดเพื่อฉันน่ะจะได้ฮุบที่นั้นมาแล้วเอามาทำเป็นธุรกิจของตัวเอง วันนี้เป็นไงฮะอัลลอฮ์ให้เห็นพินาศ ทำมาค้าขายไม่ขึ้นทำอะไรไม่ได้เป็นที่ที่ทำธุรกิจขึ้นอัลลอฮ์ก็ไม่ให้เจริญเพราะนั้นอะไรแบบนี้นะครับที่ผมยกมีสารยกตัวอย่างนะครับอย่าให้มันเกิดขึ้นกับเราอย่าแสวงหาผลประโยชน์จนกระทั่งลืมยับยั้งชั่งใจว่าเฮ้ยอันนี้มันผิดเฮ้ยอันนี้มันไม่ได้อย่าลืมนะครับพี่น้องเราคานตามกันมามะเลี้ยงดูเราเลี้ยงดูเขาเลี้ยงดูพี่เลี้ยงดูน้องเราอ่ะเหนื่อยเหมือนกัน แล้ววันนี้ถามว่าเรื่องอะไรอ่ะจะไปขูดรีดจากเขาน่ะจากพี่จากน้องเราอ่ะเรื่องอะไร ผลประโยชน์กลัวตัวเองจะถูกอธรรมมะแบ่งให้มันมากกว่ารู้สึกถูกอธรรมแต่หารู้ไหมริสกีนะถ้าไม่ตายอัลลอฮ์ไม่ตัด แต่เราพอใจหรือเปล่าล่ะกับที่อัลลอฮ์ให้นะต้องถามแบบนี้ว่าพอใจแค่ไหนวิญญาณไม่ถึงลูกก็เดือดอัลลอฮ์ไม่ตัดริสกีและในขณะเดียวกันเราต้องแสวงหาริสกีด้วย อูอยากได้อ่ะมาให้มันเยอะกว่าได้ไงอ่ะไม่ใช่ครับอันนั้นเป็นดุลพินิจของเขาก็ปล่อยเขาไปเอาตัวเราเนี่ย ตัวเราเนี่ยพยายามแค่ไหนกับการที่จะยับยั้งชั่งใจไม่ให้ตัวเราเองนั้นไปทำความผิด เพราะนั้นสิ่งหลักสำคัญนะฮะหลักศรัทธาเราให้มั่นและเมื่อหลักศรัทธาเรามั่นอื่นจากนั้นจะตามมา อัลลอฮ์บอกว่านะครับว่าในอายะกุรอาน ว่ากอดอร็อบบุกะอัลลาตะบุดูอิลลาอียาฮุวะบินวาลิดัยเนอิฮซานา อัลลอฮ์บอกว่าและอัลลอฮ์เนี่ยได้สั่งใช้ให้พวกเจ้าความหมายคือพวกเรานี่แหละอัลลอฮ์ได้สั่งใช้ให้พวกเจ้าอย่าได้เคารพสักการะอื่นใดเว้นแต่อัลลอฮ์และจงทำความดีต่อพ่อแม่ ตรงนี้อย่างที่ทราบกันนะฮะที่ผมได้เน้นย้ำเรื่องหลักการศรัทธาถ้าเรามั่นเราแข็งเรื่องอื่นเราทำได้และอัลลอฮ์เน้นไปถึงการทำความดีต่อบิดลูวาลิดัยนี่อิฮซานาจริงๆภาษาอาหรับคำว่าบิดลูวาลิดัยเนี่ยตรงเนี้ยคำเดียวแปลว่าทำดีกับพ่อแม่แต่อัลลอฮ์บอกไปอีกว่าอิฮซานาคือตะกีดไปอีกว่า ทำดีแบบจริงๆนะ กับพ่อแม่ แต่พอเรามาดูบริบทสังคมไทย มันไม่สามารถแปลด้านเดียวได้ว่าทำดีต่อพ่อแม่เชื่อฟังพ่อแม่ทุกระเบียดนิ้วไม่ใช่ ผมคนนี้แหละครับบอกไม่ใช่เพราะถ้าท่านเชื่อทุกระเบียดนิ้วและผมถามว่าพ่อแม่กี่คนที่ดำรงไว้ซึ่งหลักการอิสลาม ไปซื้อบุหรี่ให้ปะหน่อยที่ไปซื้อเหล้าให้ปะหน่อยที่อันนี้ไม่ใช่ครับ อันนี้ไม่ได้ ถ้าไปนะผิดทั้งพ่อผิดทั้งลูก เอาเชื่อฟังพ่อแม่ไงเนี่ยอัลลอฮ์บอกไว้ในกุรอานนะขัดได้เหรอ ทำงานนะไม่เคยเอาตังค์ให้มะเลย พอเวลาเอาไปให้มะ เอาไปสรรหาดอกเบี้ย พอเราเอาไปให้มะเอาไปปั่นสล็อตปั่นบาคาร่าได้เหรอครับแบบนี้ อันนี้อาธรรมต่อลูกนะครับและอาธรรมต่อตัวเองด้วยอันนี้เชื่อฟังแบบนี้ไม่ถูกครับ ทำไมอะผมพูดไม่ใช่อัลลอฮ์บอกอัลลอฮ์บอกว่าลาตออะตัมลิมักลูกินฟีมะซียตินคอลิก อัลลอฮ์บอกไม่มีการเชื่อฟังต่ออัตสิ่งถูกสร้างในขณะที่สิ่งถูกสร้างนั้นมีคำสั่งขัดต่อผู้สร้าง ไม่ได้ครับ ไม่ได้จะให้ตังมะตั้งทีอัลลอฮ์มาเอาไป ลงเกี่ยวกับ ดอกเบี้ย ไม่ได้ครับมีวิธีอื่น ตัวเลือกอื่นมีเอาตัวเลือกอื่นก่อนอัลลอฮ์แล้วจะเอาวิธีไหนล่ะทำไมไปเป็นหนี้ธนาคารอ่ะมีวิธีอื่นครับใจเย็นๆลาตักนะตูมินเราะห์มะติลละอย่าสิ้นหวังในความเมตตาของอัลลอฮ์หาวิธีอื่นก่อนครับ ดอกเบี้ยให้เป็นผมไม่อยากพูดใช้ศัพท์คำว่าให้เป็น อย่าไปยุ่งดีที่สุดแล้วขอดุอายาอัลลอฮ์ขอให้ฉันไม่ยุ่งกับดอกเบี้ย ทำกิจการหรือธุรกิจอะไรก็ได้แต่อย่าไปยุ่งกับดอกเบี้ยนั่นคือดีที่สุดครับและทำยังไงวันเราวันลำผมไม่รู้เพราะเคส by เคสครอบครัวแต่ละครอบครัวอุสรอแต่ละอุสรอมีการจัดการไม่เหมือนกันครับเพราะถ้าผมบอกเคสหนึ่งวิแนะวิธีไปเคสหนึ่งพอลากับครอบครัวอื่นเขาใช้ไม่ได้ เพราะนั้นแต่ละคนแต่ละเคสไม่เหมือนกันครับวิธีการจัดการปัญหาเพราะนั้นเราต้องหาวิธีการจัดจัดการปัญหาด้วยแก่ตัวของเราในรูปแบบที่ถูกต้องตามหลักอิสลาม เพราะนั้นการเชื่อฟังพ่อแม่พอเวลามาในสังคมบริบทไทยมันต้องตีกรอบไปอีกว่าเชื่อฟังในรูปแบบไหน เชื่อฟังในแบบที่ถ้าไม่ผิดกับหลักการอันนั้นสมควรอย่างยิ่งที่จะต้องทำเพราะหะดีษบอกไว้อีกว่า อย่าพูดแม้กระทั่งว่าภาษาอาหรับอุฟอุฟหมายถึงว่าทุกบริบทเลยที่แสดงความไม่พอใจออกมานะอย่าทำกับมะกับปะอย่าทำครับอย่าทำในคำสั่งหรือในสิ่งที่ปะมะบอกแล้วไม่ขัดต่อหลักการ ส่วนสังคมไทยถ้าตีกรอบและยกตัวอย่างให้เห็นง่ายๆและชัดๆบริบทสังคมไทยชอบทำไมฮะบังคับลูกให้แต่งงาน อันนี้ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าไม่ได้เอามาจากไหนไม่ได้นบีบอกครับนบีบอกว่าไงนบีบอกลาตุลลาตุลกะฮุลบิกรุฮัตตาตุสตะซะนะนบีบอกว่าหญิงโสดจะไม่ถูกบังคับให้แต่งงานจนกว่านางจะ อนุญาตตัวนางเองซะก่อนความหมายคือสมมุติว่าเราเป็นพ่อเนี่ยเรามีลูกสาวอันนี้พูดในบริบทลูกสาวนะเพราะลูกชายคงไม่ได้มีใครบังคับหรือถ้ามีก็คงน้อยมากๆแต่ให้รู้ว่าบังคับไม่ได้ จำไว้เลยนะครับบุพการีผู้ปกครองทั้งหลายบังคับลูกไม่ได้ เคสเดียวที่บังคับได้คือลูกจะไปแต่งกับคนชั่วอันนั้นบังคับได้ โอ้ยอย่าไปแต่งนะลูกตอนเขาพูดกับลูกอะเขาพูดดีแต่ปะไปสืบมาแล้วมันกินเหล้ายังไม่เลิกเลยมันเป็นหนี้การพนันเต็มเลย มันเล่นดอกเบี้ยมันอะไรโอเคอันนี้ห้ามได้ครับศาสนาอนุญาตแต่ในกรณีเคสบังคับ ในกรณีเคสบังคับแต่งงานกับคนนี้เขารวย มะปะจะได้สบาย ผลประโยชน์ตัวเองถามลูกหรือยังว่าเขารักหรือเปล่า ไม่ได้ถามเลยครับเอาทำไมฮะเอาสบายเอาสบายฉันลูกลำบากช่างมัน บังคับไม่ได้นะครับเพราะนั้นฟังให้ดีบุพการีทั้งหลายบังคับลูกแต่งงานไม่ได้ แต่ถามให้นาง ลูกสบายใจไหมถ้าจะแต่งกับคนนี้ป้าไปสืบมาแล้วนะประวัติเขาดี เขาละหมาดเขาไปมัสยิดตลอดเขาอยู่ในร่องในรอยศาสนาพระสนับสนุนนะพระแนะนำลูกสนใจไหมถ้าลูกให้ลูกดูหน้าแล้วลูกบอกป้าหนูไม่ชอบสิทธิ์ของนางบังคับไม่ได้บังคับเมื่อไหร่ฮารามทันทีพ่อแม่บาป และอย่าลืมนะคนที่แต่งไม่ใช่เราเขาแต่งไม่ใช่เรา ตัวเราไม่ได้แต่งและเราจะไปเอาผลประโยชน์อะไรจากลูก ไม่ได้นะครับอันนี้สังคมบริบทไทยเข้าใจผิดมาโดยตลอดบังคับลูกสาวบังคับลูกสาว เสนอได้ครับถ้าเจอคนดีๆถ้าเขาไม่รักนั่นเรื่องของเขาเคสเดียวที่บังคับได้คือบังคับไม่ให้ไปแต่งกับคนชั่วๆอันนั้นบังคับได้ หลงหัวปักหัวปั๊มเลยไม่เป็นไรป้าไม่เป็นไรเขาชั่วแต่เขาหล่อดีอันนี้ไม่ใช่ครับอันนี้เป็นบริบทที่เกิดขึ้นในโซเชียลโซเชียลหมายถึงอะไรฮะ Facebook Instagram ไอที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตในโทรศัพท์เนี่ยเยอะมากๆกำลังเป็นที่ฮือฮาเลยนะเวลานี้ อะไรนะหน้าตาดีแต่นิสัยไม่ดี ทำผิดเรื่องหลักการไม่เป็นไรแต่เอาหน้าตาดีก่อนไม่ได้ครับ อันนี้ไม่ได้อันนี้ห้ามลูกทุกกรณีอันนี้ห้ามไม่บาปแต่ในกรณีเขาไม่ได้รักแล้วไปห้ามแล้วไปบังคับคะยั้นคะยอให้แต่งเพื่อเนี่ยแต่งกับเขาสิเขาจะได้มาปลดหนี้ให้ม้าเขาจะได้ปลดหนี้ให้ป้าป้าเป็นหนี้อยู่อันนี้ไม่ได้ ไอ้หนี้ที่เราสร้างหน้าที่เราแต่เขาไม่แต่งอันนั้นสิทธิ์ของเขาอย่าบังคับและบังคับไม่ได้ทุกกรณีนะครับบังคับไม่ได้ทุกกรณีเพราะอิหม่ามบุคอรีอธิบายอิหม่ามบุคอรีบอกไว้ว่าพ่อหรือผู้ปกครองคนอื่นๆเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะบังคับสาวโสดสาวโสดความหมายคือผู้หญิงที่ ยังไม่ได้ผ่านการแต่งงานหรือผู้หญิงที่ผ่านการแต่งงานมาแล้วทุกกรณีผู้ปกครองแม่พ่อบุญธรรมอะไรก็ตามแต่แต่ในหลักอิสลามไม่มีคำว่าพ่อบุญธรรมนะฮะแม่บุญธรรมไม่มีแต่ในหลักคนไทยเนี่ยถ้าเอามาเลี้ยงดูกลายเป็นพ่อแม่บุญธรรมจะไปบังคับลูกไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ทุกกรณีนะครับเพราะนั้นอยากให้ฝากไว้เพราะบริบทคนไทยส่วนมาก บางส่วนนะฮะไม่ใช่ส่วนมากตามหลักการมีไหมมีครับแล้วตามหลักการแบบดีด้วยก็มีแต่ที่พบเจอ เวลาโทรมาหรือเวลาไปเจอปัญหาอะไรก็ตามบางอาจารย์นี่ปัญหามันเป็นอย่างนี้ มันซึ่งมันบริบทมันค่อนข้างแย่ เพราะนั้นแย่จากการอะไรฮะจากการไม่มีความรู้และไม่มีความรู้เพราะเนื่องจากการไม่ศึกษาแสวงหาอ๋อเหรอทำงานก็เยอะอยู่แล้วเข้าใจฮะว่าทำงานตัวเองก็หนักและเหนื่อยพออยู่แล้วแต่เจียดเวลาสักนิดนึงได้ไหมไอ้ที่เราพักผ่อนเจียดเวลาที่ว่าทำยังไงก็ได้ให้ตัวเราเองรู้ศาสนาพยายามเน้นอยู่สองอย่างเลยฮะท่านตั้งคติไว้ในใจเลยว่าฉันต้องทำยังไงก็ได้ประคองตัวเองให้พ้นจากไฟนรกและก็ประคองลูกหลานเหลนหลนให้พ้นจากไฟนรกอะกูลูกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮุลีวะละกุม อัลฮัมดุลิลละห์ฮัมดัลกะซีรอลกะมาอะมัร อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะฮดะฮูลาชะรีกะละฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮูวะรอซูลุฮ์ซัยยิดุยินนิวัลบะชรอัลลอฮุมมะศ็อลลิวะซัลลิมวะบาริกอะลาฮาซันนบีนกะรีมซัยยิดินามุฮัมมัดินวะอะลาอาลีฮิวะอัศฮาบิฮิมะซอบิฮิลกุรอน อัมมาบะฟะยาอัยยูฮัลมุอ์มินูนอูซีกุมวะอียายะบิตักวัลลอฮิวะตออะติฮิลาละกุมตุรฮามูนอะลาวะศ็อลลูนะอะลานบียิกุมยาฮาดิรีนวะซัลลิมุตัสลีมาอินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตุฮุยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมุตัสลีมาอัลลอฮุมมะอะอิซัลอิสลามวัลมุสลิมีนวะลิกะชิรกะวัลมุชริกีนวะกุลมันฮุวะอะดุวุลลิดดีนอัลลอฮุมมะฟิลลิลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตวัลมุอ์มินีนวัลมุอ์มินาตอายาอิมินฮุมบิอัมวาตบิเราะห์มะติกะยาอัรฮัมัรรอฮิมีนร็อบบะนาซะลัมนาอันฟุสนาวะอิลลัมตักฟิรลานาละตัรฮัมนาลานะกุนนะมินัลคอซิรีน ร็อบบะนาลาตุซิกกุลูบะนาบะดะอิซฮะดัยตะนาวะฮับลานามินละดุนกะเราะห์มะตะอินนะกะอันตัลวะฮาบร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะตันวะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะตันวะกินาอาซาบันนาร อิบาดัลลอฮ์อินนัลลอฮุยะมุรุกุมมินอัดลิวะอิฮซานิวะอีตาอิซิลกุรบานวะยันฮาอานิลฟะชันวัลมุนกัรวัลบักยะอิซุกุมละอัลละกุมตัซักกะรูนฟัสกุรุลลอฮะลาซีมะยัสกุรกุมวะลาซิกรุลลอฮุอักบัรวัลลอฮุยะอะลัมุมาตัศมุนกุมอิลาศอลาติยัรฮัมุมุลลอฮ์